เปิดตัวแล้วที่อินเดีย vivo V21e 5G ใช้ชิป Dimensity 700 ให้จอ AMOLED 6.44 นิ้ว กล้องหลังเลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล มีชาร์จไว 44 วัตต์ เปิดตัวแล้วที่อินเดีย vivo V21e 5G ใช้ชิป Dimensity 700 ให้จอ AMOLED 6.44 นิ้ว กล้องหลังเลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล มีชาร์จไว 44 วัตต์ ล่าสุดทาง vivo ประเทศอินเดีย ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ จากตระกูล V Series อย่าง vivo V21e 5G อย่างเป็นทางการแล้วครับ ที่มาพร้อมกับดีไซน์ระดับพรีเมียม สเปคแบบครบครัน พร้อมรองรับ 5G อีกด้วยครับ โดยสมาร์ทโฟนรุ่น vivo V21e 5G มีจุดเด่นที่รองรับ 5G มีหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ขนาด 6.44 นิ้ว ความคมชัดระดับ Full HD Plus มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือฝังบนหน้าจอ In Display Fingerprint บนตัวเครื่องสีดีไซน์สวยหรู มีความบางเพียง 7.67 มิลลิเมตร พร้อมฝาหลังลงโค้งแบบ 3D ใช้ชิปประมวลผล Dimensity 700 ให้แรมมาที่8 กิก พร้อม Extended RAM 3 กิก รอมให้มาที่ 118 กิก บนระบบปฏิบัติการ Android 11 ครอบทับด้วย FunTouch OS 11.1 ให้กล้องหลังแบบคู่ Dual Camera มีทั้งกล้อง Night Camera ความละเอียด 64 ล้านพิกเซล และกล้อง Ultra Wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซลสำหรับกล้องหน้าความคมชัดที่ 32 ล้านพิกเซลครับ พร้อมโหมด Super Night Selfie สำหรับถ่ายเวลากลางคืนโดยเฉพาะอีกด้วยครับ รับระบบเสียง Hi-Res Audio มีให้เลือกทั้งหมด 2 สีคือ Sunset Jazz และ Dark Pearl ครับ ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,000 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 44 วัตต์ Fast Charge ที่สามารถชาร์จจากระดับ 0% ถึง 72% ได้ในเวลาเพียงแค่ 30 นาทีครับ สมาร์ทโฟนรุ่น vivo V21e 5G มีราคาอยู่ที่ 24,990 รูปี หรือประมาณ 1,700 บาทครับ เอาละครับ คราวนี้เราก็ต้องมารอดูกันต่อไปละครับว่าทาง vivo บ้านเราจะนำสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เข้ามาทำตลาดด้วยหรือไม่นะครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ